ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ 5 เดือน 3 กันนะครับ สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศหมอกทึบนะครับ ช่วง 18:23 ถึง 20:23 ก็เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ มาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับผม สภาพอากาศหมอกทึบก็จะมีโปเกมอนตามที่เห็นเลย ย้ายมาดูที่เขตจับระดับสูงกันเลยนะครับ ลงมาที่สภาพอากาศหมอกทึบโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย